ยังนี่ตําหุงอีกแล้วเทจวพุ่นน่ะอ้ยเบิ่งขวดคกได้บัดทีนี้เกียงตับเบิ่งเอาอ๊ยเรียกอยู่เม็ดนึงอือออกมาเลสแ่นเต็มบ เป็นตัวแ่บว่าพีนา่น้องบาดหินี่มาเบิ้งว่ายได้ซื้ผู้สิเฮ็ดแบบจังไหสิมาเบิง้งพี่น้องพี่น้องอันนี้เป็นคบบ่บทันได้ล้างนั่นเถอะเสียมาเฮ็ดจังซี่อันนี้เป็นผักขี้ริ้วห่อทองเบอผักขี้ริ้วเอาลงใส่นี่นี่ลงใสนีนะน้องมันสิเป็นถุงบ่เป็นถุงเอาไข่ลงนี่ไข่ลงเลยอ่ากหุ่งใส่ไป ใส่ไปอีกใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆจนตำหมงฮูงสิเหมือเนาะใส่จนเหมือขวดมันลงมาทิ่น้ำน้ำตำหมงมองเห็นบ่มวดลงเห้มือใเห็นมันเซียงอเอาออกกคกอู้ mặt đầy tôn hòm mặt đệ tùng hòm mặt ít hèm nó nèm nền nèm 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 đi, nèm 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 bớt lụt rồi. Con nèm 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 ลวกมันจังมัดใด้ขันว่าลวกมันมัดบไดหนะต้นหอมมันขาดเร็วๆล,ลุยบักทีนี่แพี่น้องมาจัดพี่น้องสุขสุขสบายดีกันมาจากคอยอก,ก็สบายได้ยอยู่ว้ยมากินส้มตำส้มตำในในในอะไรเนาะในกระถินกระถินริมรัว ส้ตตมตำในกอุ้ยว่ากับน้ำลายกระดอกกระเด็นส้ตตมตำในกระถิ่นริมรั้วแล้วก็ขนมเส้นขนมเส้นอยู่ในนี้นะคะเป็นส้ตมตำนะคะแบบน่ากินมากเลยนะคะก่อนจะกินนี่นี่ขายครีมซื้อครีมแกซิวแกฝานนะสวยหนะักใสนะักนะขาวจโจผุเห็หน่อยนะผู้ใดอยากสวยอยากใสเป็นสิวเป็นฝาหายซื้อครีมแกสิวแกฝาเนาะมไม่กินข่าวกันทีนี้ชี้เจ้าดีจัดพี่้องสกุลจูคนนี่เป็นนม ยายชมพู่ใส่นมเยอะๆยายชมพู่ใส่นมเยอะๆน้องจืดอันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวๆๆด้ไหมนี่เหนีวเศปากพูดดิมาเกี๊ยบๆมาเนี่ยบๆเป็นสาวจีนเลยมื้นี่สาวจีนสาวจีน Chết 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 ừm, ừm, ừm,

Men Ja. Yeah. Mm. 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 Και, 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 Nad đen đấy Chết chết nè đèn nè đèn nè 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 chết chết phân tằm chết chết lấy con lưỡi con ừ. うん。Oh, yeah, yeah, yeah. Mm. Mm. ต้มเจี๊ยบๆเจี๊ยบๆซุ่มๆพี๊บๆ 嗯。Mm.